ในเรื่องเปลี่ยนลุคมากเลย
เปลี่ยนลุคเลย ผมสั้น อุ้ย ผมสั้นคือ นี่น่าจะสั้นที่สุดแล้วค่ะสำหรับผมทรงนี้
ซึ่งในชีวิตไม่เคยตัดผมสั้นแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกเลย
เป็นไงพอเราเห็นเรา
ลุคนี้นะน่าสนใจไหมคะ
คืออยากจะบอกว่าทั้งพี่แดนแล้วก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ยทรงนี้เข้านะหรือว่าจะตัดเลย เอ้ยยังไงอะ <laughs> เขาว่าอย่างนี้ใช่ ก็เป็นลุคที่แปลกใหม่ดีค่ะ แล้วก็พอได้ดูในละครได้ดูแบบภาพรวม ก็สวยเหมือนกันนะ
กับ feedback ละครดีมากๆเลยเหมือนกันค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ด้วย เพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าทุกคนแบบว่า จะตอบรับเราดีขนาดนี้ก็รู้สึกชื่นใจแทนพี่ๆทุกคนในทีม
หลายคนชื่นชอบความ fierce ของเราความแซ่บของชุดต่าง
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นด้วยชุดด้วยอะไรด้วย แล้วก็ความ fierce ของเราในเรื่องบทด้วยค่ะทุกคนก็เลยถูกใจ
มันค่อนข้างไกลตัวพิ้งค์พลอยไหมคะกับ
โอ้ไกลตัวมากไกลตัวมากค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องในระบบข้าราชการด้วย แล้วก็ใน character ของคุณภวานีอะค่ะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างยึดมั่นในความยุติธรรมมากๆ ซึ่งถามว่าไกลตัวเราไหมก็ค่อนข้างที่จะไกลตัว คือเราต้องเชื่อว่าเราเป็นตัวละครนี้จริงๆ แล้วเราก็ต้องคิดตามเขาว่า เอ้ย คนที่เขาเชื่อมั่นในเรื่องเนี้ยเขามีความคิดกระบวนการคิดยังไงใช่ก็ยากค่ะยากมากไกลตัว
ๆแต่ความแซ่บไม่น่าจะไกลตัวใช่ไหมอ่ะ
อันนี้ค่อนข้างได้อยู่ถ้าเป็นเรื่องในเสื้อผ้า <laughs> ใช่ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายเยอะอะไร
เยอะมากใช่ค่ะ คือไม่ใส่หมวกก็โพกหัว ไม่โพกหัวก็ผูกคอใช่ หลายสีเลย
ชอบจะทำอะไรแบบไม่ได้ทำ
จริงๆ happy แค่ไหนกับการทำงานที่แฟนๆมองเห็นศักยภาพของเราแล้วเขาก็ชื่นชอบ
happy มากค่ะ happy มากเอาจริงๆรู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนได้เห็นศักยภาพเราในเรื่องนี้แบบเต็มๆเลย เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันยากมาก character ก็ยากคำพูดก็ยากค่ะก็ดีใจที่ทุกคนได้เห็นสักทีว่าเออหนูก็มีความสามารถแล้วก็ตั้งใจในทำงานมากๆ
พี่พลอยเชื่อจังหวะแล้วก็เรื่องเชื่อเรื่องจังหวะแล้วก็โอกาสแค่ไหน
เชื่อมากคือจริงๆแล้วคติประจำใจหนูก็คือทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมใช่หนูคิดว่าสักวันคือ ความสม่ำเสมอของเราค่ะจะทำให้ทุกคนเห็นเองว่าแบบว่าจริงๆเราเป็นคนยังไงใช่
ต้องยอมรับว่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยนางเอกคนนี้คือใครอ่ะอาจจะยังไม่รู้จักแล้วพอมาเห็นผลงานแล้วก็อยากจะติดตาม
อ๋อ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่พลอยรู้สึกนอยไหมว่าเอ้ยที่ผ่านมาเราก็หลายเรื่องมาแล้วนะแต่แบบ
อุ๊ยไม่นอยเลยรู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าเฮ้ยเขาเห็นเราในเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเขาประทับใจแล้วเขาอยากจะติดตามเราต่อมีอีกอันหนึ่งที่ประทับใจเหมือนกันคือเคยเห็นแบบว่า เฮ้ยแต่ก่อนน่ะก็ดูนะแต่ว่าไม่ได้แบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเห็นเรื่องนี้รู้สึกว่า ชอบเลยแบบเรื่องนี้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็ยิ่งทำให้เราแบบประทับใจไม่นอยค่ะใช่
แฟนๆเขาคาดหวัง character อะไรใหม่ๆในตัวเราบ้างไหม
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะคาดหวังอยู่เพราะว่าที่ผ่านๆมาเราก็จะค่อนข้างได้บทแบบว่าสู้คนใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องนี้มันก็จะเป็นสู้คนในบทบาทที่ทุกคนสามารถแบบว่าอินไปด้วยกันได้มันก็เลยเป็นอะไรที่สุดใหม่ด้วย
อืม อย่างแฟนๆเขาเรียกร้องแบบว่าซีรีส์ยูริจะมายัง
อ๋อ อู้ยังไงล่ะหนูได้อยู่แล้วใช
เออ่หรือว่ามีแล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้
เราพร้อม อุ้ยยังไม่มี <laughs> อยากพูดได้เลยใช่ก็อยากก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่อยากเล่นเหมือนกันใช่
อ่าแฟนๆเขาชงเข้มไหม แบบว่าชง
อะไรนะคะ
ชงเข้มไหม
เข้มไหมแบบว่าอยากให้เราเล่นยูริอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอยู่นะคะมีแบบว่าตัดกับน้องปูเป้อะไรอย่างงี้แล้วก็มีมาเมนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ดีใจค่ะถ้าเกิดมีโอกาสก็เล่นได้ค่ะไม่ติด
เออ
ปูเป้ว่าไงบ้าง
ยินดีค่ะคนนั้นยิ่งยินดี
<laughs> รอจังหวะอยู่
ใช่ รอก็คิดว่าถ้าเกิดว่าได้คู่กันก็จะเป็นเคมีที่ทุกคนชื่นชอบ
อืม
สำหรับพิงพลอยมองมันเป็นความท้าทายยังไงกับการเล่นยูริถ้าในอนาคตเราได้โอกาส
หนูว่ามันก็ท้าทายสำหรับนักแสดงนะคะเพราะว่าเราจะทำมาออกมายังไงให้มันดูน่ารักมันไม่ได้ดูแบบเหมือนเป็นการแสดงไม่ได้ดูเป็นการเสิร์ฟจนเกินไปเป็นความธรรมชาติที่แบบว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงรักกันอยู่ด้วยกันมี moment อะไรด้วยกันที่มันออกมาธรรมชาติซึ่งมันก็ท้าทาย
เราต้อง love scene กับผู้หญิงด้วยกันล่ะ
ใช่ก็ ตื่นเต้นเหมือนกัน
<laughs> ได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะแต่ก็อยากเล่นค่ะเพราะว่าเป็นอะไรใหม่ๆ
เรากลัวเขินไหมเพราะเล่นกับปูเป้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้น้องไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เราไม่เท่าไหร่หรอกแต่น้องอะบอกว่าเฮ้ยหนูว่าจะแบบอะไร
น้อง
จะหลุดขำหรือว่าจะเขิน
ใช่นางว่าบอกว่าจะหลุดขำอะไรอย่างงี้แต่คิดว่าถ้าได้ร่วมงานกันจริงๆก็คงตั้งใจทำงานใน
จะเป็นบทขำนะ
part ของเรา
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงด้วยกันมันทำให้ love scene มันง่ายขึ้นไหมอ่ะเพราะว่ามันด้วยความที่เข้าใจกันอยู่แล้ว
สำหรับหนูเหรอ หนูว่าไม่ติดนะคือไม่ได้ติดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเราก็ชอบดู อะไรน่ารักแบบนี้อยู่แล้วแหละก็คิดว่าไม่น่ายาก
จริงๆมีผู้ใหญ่แง้มๆมาหรือยังแบบว่าอุ้ยอยากสนใจหรืออะไรอย่างงี้
ยังเลยฝากได้ไหมคะ
<laughs>
ว่างว่างว่างใช
เอ
เออ
่
อ
เสิร์ฟได้ค่ะเสิร์ฟได
เอ้อ
โอเคไหม
โอเค
โอเค ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
อ่ะพี่พลอยตรงนี้นะคะ